ตายก็ อ๋อ
ตาย
ตายตายตาย
โอเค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 
มีด
สวย
เก็บ เบิร์ชาติ ตายอืมกูได้ยิงแล้วแซะ ตายปะไม่ตายวะ ไอ้เหี้ย ชัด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 
ตายหนึ่ง สองพี่
ตายหนึ่ง ข้างหลัง
เหลือตัวเดียว
ความยา
หายไปละโอเคสวยอยู่หินก้อนนี้โอเคเลย
คานี่นะ
มีกระสุนเติมปะพี่แถวเนี้ย พี่นุก
มาไม่มีครับนี่หอคอยแดงนี่น่าจะมีอยู่มาดูเอา
โอเค ได้ได้
อันนี้คือแบ็คโค้ด
เจอแต่แบ็คโค้ดนะกูอะ
อืมตัวอ๋ออีอีนี่ก็อยู่ด้วย
อ่า
เจอแล้ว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 
อีอีในในอำเภอก็อยู่ข้างในด้วย
ตายไอ้แบ็คโค้ดตาย
ตายไอ้เขาตายโอเค
บนหลังคาตาย แต่ทางปอยว่ะ มันเป็นปืนอะไรอะ
ลูกสองมานัดเดียวร่วงเลยอะ
มีเพื่อนมันมาสมทบอีก แต่ข้างนู้น
โอ้
ตายป่ะตายหนึ่งตายหนึ่ง
ตายหนึ่งตาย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 
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วอยู่ข้างหน้าข้างหน้า นี่นี่อยู่นี่นี่ ทางที่ mark เลย ชัดแม่งเลย
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว ช้าอยู่ช้าอยู่เขาซ้ายขวาละ โดนแล้วนึง เอาเข้าไป
ตาย
เออ
สปาร์กกล้อง
ตาย
วัดอะ เอ้า ทิศไหนโดน
นั่นแหละนั่นแหละ
สะพาน
นั่นแหละยืนยืนยืนดูดูเห็นปะ
นั่นน่ะ
เหมือนพวกลูกสองพี่
โอ้โห ตายหนึ่ง
นะ
เอาไอ้ข้างนอกก่อนไหมไอ้ข้างนอกอยู่ตัวนึงกับกูอะ
อุ้ยอื้อหือผ่านรูมายิง
โอ้ย ข้างนอกก็เอาข้างในก็เอา ซอมบี้
สวยพี่
เฮ้ยตุ้ยตุ้ยอยู่นี่
อุ้ยไอ้เชี่ยเอ้ย
ไปอยู่
โค้งหัวผ่าน
สวยพนก
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง เอ้าโดนใครยิงไม่รู้ ยิงรอดนะ
ผมยิง
ไหนที่ไหน ตาย
สวย
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
เฮ้ยสวย
ผ่านมาพอดีจัดให้เลย